ในปี สองพันยี่สิบหก นี้ระบบป้องกันภัยทางอากาศได้กลายเป็นส่วนสำคัญของยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศของไทย และหนึ่งในระบบที่โดดเด่นที่สุดคือ Buk M สอง ซึ่งเป็นระบบขีปนาวุธพิสัยกลางจากประเทศรัสเซียที่ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและมีความสามารถที่น่าประทับใจ Buk M สอง หรือที่เรียกว่า เอส เอ สิบเจ็ด Gridley ในรหัสของ NATO เป็นระบบขีปนาวุธภาคพื้นสู่อากาศที่สามารถทำลายเป้าหมายได้หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบ เฮลิคอปเตอร์ โดรน หรือแม้กระทั่งขีปนาวุธร่อนจุดเด่นของ Buk M สอง คือความแม่นยำในการติดตามเป้าหมาย และความสามารถในการยิงหลายเป้าหมายพร้อมกัน ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งกับสภาพสงครามยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยภัยคุกคามทางอากาศจากหลายทิศทาง ระบบ Buk M สอง ใช้เรดาร์ควบคุมไฟแบบ สามร้อยหกสิบ องศาสามารถตรวจจับเป้าหมายในระยะไกลถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และสามารถทำการสกัดเป้าหมายได้ในระยะประมาณ สี่สิบห้า กิโลเมตร ด้วยความเร็วของขีปนาวุธที่สูงถึงแมคสามหรือราวสามเท่าของความเร็วเสียงเป้าหมายจึงแทบไม่มีเวลาหลบหนี การตอบสนองอย่างรวดเร็วและแม่นยำจึงทำให้ระบบนี้เป็นอาวุธที่น่าเกรงขามสำหรับการป้องกันน่านฟ้า Buk M สอง มีความคล่องตัวสูงเพราะสามารถติดตั้งบนยานเกราะล้อยางหรือสายพานทำให้สามารถเคลื่อนที่และปรับเปลี่ยนตำแหน่งได้อย่างรวดเร็ว เหมาะกับการรบในพื้นที่ภูมิประเทศที่หลากหลาย ซึ่งในบริบทของประเทศไทยระบบนี้สามารถใช้งานได้ทั้งในภาคเหนือที่เป็นภูเขา ไปจนถึงภาคใต้ที่เป็นพื้นที่ราบชายฝั่ง ในช่วงหลายปีที่ผ่านมากองทัพไทยได้มุ่งเน้นการปรับปรุงศักยภาพทางด้านป้องกันภัยทางอากาศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่ภัยคุกคามจากโดรนและอากาศยานไร้คนขับมีการขยายตัวอย่างรวดเร็ว ระบบอย่าง Buk M สอง จึงถูกนำมาใช้งานเพื่อเสริมความสามารถในการปกป้องพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญ เช่นสนามบินฐานทัพหรือเมืองใหญ่ หนึ่งในจุดแข็งของ Buk M สอง ที่ทำให้ประเทศไทยให้ความสนใจคือระบบสามารถทำงานแบบอัตโนมัติสูง ลดภาระของกำลังพลในการควบคุมระบบ และยังสามารถเชื่อมต่อกับเครือข่ายเรดาร์และศูนย์บัญชาการอื่นๆ เพื่อแบ่งปันข้อมูลเป้าหมายแบบเรียลไทม์ทำให้สามารถป้องกันภัยทางอากาศได้อย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ในทางเทคนิค Buk M สอง ใช้ขีปนาวุธชนิด เก้า เอ็ม สามหนึ่งเจ็ด ซึ่งเป็นขีปนาวุธพิสัยกลางแบบนำวิถีเรดาร์กึ่ง active มีระบบควบคุมการบินที่แม่นยำโดยสามารถโจมตีเป้าหมายที่บินได้ทั้งระดับต่ำและระดับสูง ในเวลาเดียวกันระบบสามารถควบคุมการยิงได้ถึง ยี่สิบสี่ เป้าหมายพร้อมกันซึ่งหมายความว่าในกรณีที่เกิดการโจมตีทางอากาศขนาดใหญ่ Buk M สอง จะสามารถตอบโต้และป้องกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ แม้ว่าระบบนี้จะมีต้นกำเนิดจากรัสเซีย แต่การบูรณาการเข้ากับระบบของไทยไม่ใช่เรื่องยาก เพราะมีการฝึกอบรมและส่งบุคลากรไปรับการฝึกในต่างประเทศ พร้อมทั้งได้รับการสนับสนุนด้านเทคนิคและการบำรุงรักษาอย่างใกล้ชิด ทำให้สามารถใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพและต่อเนื่องในระยะยาว เมื่อพูดถึงราคาระบบ Buk M สอง หนึ่งชุดที่ประกอบด้วยรถยิง เรดาร์ ศูนย์ควบคุมและยานสนับสนุนอื่นๆ จะมีราคาประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งพันส สองร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาทขึ้นอยู่กับจำนวนขีปนาวุธและอุปกรณ์เสริมที่รวมอยู่ด้วย แม้ว่าราคาจะค่อนข้างสูงแต่เมื่อเทียบกับความสามารถในการป้องกันภัยจากภัยคุกคามทางอากาศสมัยใหม่ ก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริบทที่เทคโนโลยีการรบทางอากาศกำลังพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว ประเทศไทยอาจไม่เปิดเผยข้อมูลอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับจำนวนชุดที่จัดหา Buk M2 อย่างชัดเจนแต่จากข้อมูลที่ปรากฏในวงการวิเคราะห์ด้านความมั่นคง มีการคาดการณ์ว่าอาจมีการจัดหาหลายชุดเพื่อป้องกันพื้นที่สำคัญ เช่นพื้นที่รอบกรุงเทพมหานครท่าอากาศยานหลักและเขตเศรษฐกิจภาคตะวันออก การมีระบบอย่าง Buk M2 ทำให้ไทยสามารถสร้าง โดมป้องกันทางอากาศ ที่ทันสมัยลดความเสี่ยงจากการโจมตีของขีปนาวุธหรือโดรนจากประเทศเพื่อนบ้านหรือองค์กรก่อการร้ายที่อาจแฝงตัวในภูมิภาค นอกจากนี้ยังเป็นการแสดงศักยภาพของกองทัพไทยในการรักษาเสถียรภาพและความมั่นคงของประเทศ แม้จะเป็นระบบรัสเซียแต่ Buk M2 ก็สามารถทำงานร่วมกับระบบของชาติอื่นๆได้ผ่านการปรับแต่งบางส่วนซึ่งเปิดโอกาสให้ไทยสามารถผสมผสานการป้องกันจากหลายแหล่งได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ท้ายที่สุดการจัดหาระบบ Buk M2 ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของเทคโนโลยีเท่านั้น แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงแนวคิดด้านยุทธศาสตร์ของไทย ที่มองเห็นภัยคุกคามทางอากาศเป็นเรื่องที่ไม่ควรมองข้าม และต้องเตรียมพร้อมอยู่เสมอโดยใช้ระบบอาวุธที่มีความแม่นยำ ความคล่องตัวและการควบคุมอัจฉริยะเพื่อรักษาอธิปไตยของประเทศและความปลอดภัยของประชาชน ในอนาคตเราอาจได้เห็นการพัฒนาเพิ่มเติมของระบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มพิสัยโจมตี หรือการบูรณาการกับเทคโนโลยี เอ ไอ และเครือข่าย ห้าจี เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการตรวจจับและตอบโต้ภัยคุกคาม ซึ่งจะทำให้ระบบอย่าง Buk M2 กลายเป็นหัวใจสำคัญของยุทธศาสตร์การป้องกันภัยทางอากาศของไทยต่อไอ